ครับวันนี้นะครับก็ได้นัดกันกับเฮียเลนะครับเลวัตนะครับเป็นหัวหน้ากู้ภัยนะครับอยู่ที่สมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับคุณผู้ชมครับก็นัดกันนะครับจะมาใส่เบ็ดนะครับตกปลานะครับอยู่ที่ทุ่งนาโกเทคนะครับเหมือนที่ผมเคยได้นำเสนอคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมไปในเบื้องต้นนั้นนะครับ เรวัตก็ได้มาใส่ปลานะครับแล้วก็มาใส่เบ็ดนะครับก็ได้ปลาไหลไปแล้วก็ได้ปลาบู่แล้วก็มันเป็นปลาธรรมชาติครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใส่ เบ็ดกันอีกนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ก็เป็นวิถีไทยบ้านวิถีอีสานเรานะครับก็อยู่ในช่วงการปลูกข้าวนะครับในน้ำก็จะมีปลาในนาก็จะมีข้าวนี่แหละครับนะคำสุภาษิตที่โบราณโบราณเขาได้กล่าวกล่าวกันไว้นะครับคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรวัตใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเห็นว่าออกมาแล้วนะจะได้ปลาสักกี่ตัว นะครับหรือไม่ได้เลยนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมมายามเบ็ดตอนเช้านะครับมาตรวจดูเบ็ดตอนเช้าก็ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะมีแต่มันหลุดออกนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาดึงไปหรือว่าจะเป็นคนเข้ามาขโมยอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าอ่ามันก็มีคนเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่านาโกเทคนั้นนะครับจะทำเป็นลวดหนามก็ยังมีคนเข้ามานะครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไมล่าสุดนะครับนี่เข้ามาเด็ดต้นกระท่อมของเรานะครับก็มันมันก็เกิดความเสียหายนะครับ เราเป็นเจ้าของสวนเจ้าของนาที่ปลูกต้นไม้ไว้นั้นก็เสียความรู้สึกนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่สภาพก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเสียความรู้สึกเลยครับคุณผู้ชมครับนะกว่าเราจะได้เอามาปลูกกว่าเราจะ เลี้ยงมันกว่ามันจะเติบโตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรอเรวัตกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับเรวัตก็มากันแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่มากับรถตู้ประจำตำแหน่ง <laughs> แล้วมีอะไรเข้ามาด้วยนี่ เอ้ยมีขวดอะไรมาด้วย
เราปิดประตู
<laughs> เออ ลงรถแล้วก็ไม่ยอมปิดประตูไหนมีอะไรมานี่ โอ้ สุดยอด <laughs> เรวัตของเรานะก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่อืม เรวัตจะเอา วันนี้จะเอาปลากี่ตัวเรวัต
นี่ขอสักสิบโลครับ
เอาสิบโลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดนี่ นะ เขาต้องให้เจ้าที่เจ้าทางกันก่อนใช่ไหมเลย
ใช่ครับ
โอ้
ขอให้ได้ปลาได้หลายเด้อ
เอาเลยในเพื่อน
เอาเลยแหละ ไม่รอแล้ว
เอาไปเลยใส่เลย
อู้หอยใหญ่เถอะวะ
เก็บหอยหน่อยหอยมีเยอะนะ
โอ้
อืม เก็บไปต้มก็ได้นะ
หอย
อืม
หลังแรกเลยแหละ
ทำดีๆมันได้อยู่นะ เบ็ดหายก็หายหลายดวงหลายหลายหลายคันเนาะ
ใช่
นี่ เรวัตก็กำลังจะใส่เบ็ดนะครับวางจุด ใส่เบ็ดใส่เหยื่อใส่เบ็ดใส่ปลาดักปลานะ เรวัตของเรานะครับก็เป็น
อันนี้มันหัก
เซียน นะ
อันนี้อันเก่ามันหักใช่ไหม
เออที่มันหัก
เปลี่ยน
โอ้ ลงทุนซื้อใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ฮะ โอ้สุดยอดมากเลยเฮียเลของเรา
ดักรอบไหนซื้อใหม่รอบนั้นครับ
ดักทิ้งเนาะดักไม่เก็บเนาะ
จะใช้เหยื่อเขียด
ไม่เอามันหมูเหรอ
ไม่ครับ วันนี้มีเขียด
ดักประมาณกี่หลังในวันนี้
นี่น่าจะ
อันนี้อันนี้มัดหนึ่งนี่กี่หลังห้าสิบ
ห้าสิบหลัง น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบหลังอันเก่าด้วย
โอ้ ดักแล้วก็อันนี้หน่อยมาเอาหน่อยมายามหน่อย
ยามอยู่
ดักไว้แล้วก็ไม่มายาม ก็ลำบากผม ตอนเช้ามาพอผมมายามแล้วตอนเช้ามันคนละแบบเด้ พอเรวัตดักไว้แล้วตอนเช้าผมมายามเนาะ พอผมมายามแล้วทีนี้ก็คือตอนเช้าคือ ตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบท่าแล้วแล้วทีนี้ก็ไม่อยากจะเดินเหยียบเฉอะแฉะเนาะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ลงก็เอาไม้ไม้เขี่ยเอานะก็โกเทคนะครับมายามปลา <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับก็ถนัดกันคนละแบบนะถนัดกันคนละแบบคนละอย่างกันนะครับเรวัตก็เป็น เพื่อนเป็น หัวหน้ากู้ภัยอยู่ที่สมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับก็เวลาว่างเว้นนะครับไม่ได้เข้าเวรนะครับก็มาใส่เบ็ดหาปลานี่เขาเป็นคนที่ดักปลาใส่เบ็ดหากินทางนี้เก่งนะอันนี้คันที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ นี่นี่นี่ ดิ้นดิ้นแบบนี้เลยนี่เขียดนี่โอ้ปลาช่อนยังชอบ นะ อ่าปลาช่อนยังชอบเมื่อวานรู้สึกว่านายกสมาคมอยากกินปลาช่อน หาหมดอำเภอหนองกี่ก็ไม่มี นะ <laughs> เดี๋ยวก็ดูภาพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม ห้าสิบหลังนะ ห้าสิบหลังแล้วก็ใส่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนี่ก็ใส่ ตรงที่บ่อใหญ่ด้วยนะ นี่ก็ใส่บ่อใหญ่ไป ก็เดี๋ยวอีกสัก ตอนไหนมายามเลย
เดี๋ยวดูก่อนมัน
ประมาณทุ่ม ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมายามอีกนะครับนะเดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ในรอบสระนี้ก็ใส่ใส่ใส่แต่รอบนี้เป็นใส่เหยื่อเขียดกันหมดเลยนะไม่ได้ใส่มันหมูนะครับ
ไปเหรอตรงนี้
นะ ขณะนี้ก็เป็นยามกลางคืน เลวัต มาใส่ปลา อยู่เบ็ดงอเลยนะคุณผู้ชมนะ อยู่ไหม
โอ้ยหลุดอีกเดียว
หลุด
โอ้โห
หักไหมนะเบ็ดอะ
บัว
เขียดอยู่ไหม
เขียดตัวนั้นอยู่
เขียนเลย
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ โอเค เบ็ดงอขนาดนั้นนี่มันตัวใหญ่เด้
เออมันมันเอาไปพันกับหญ้าอะไรเลยมันหลุด หาเหยื่อด้วยก็ถูก
ไม่ดิ้นนะแต่มันงอลง มาอีกแล้วครับได้ลุ้นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เลวัดของเรานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตัวนี้น่าจะหลุดด้วย
ตรงนั้นเป็นไง นี่ เบ็ดมันงอลงครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะถ้าอยู่ก็โอเคได้แต้มนะครับ เซียนเลวัดของเรา มาใส่แล้วก็ต้องมา ยาม
อยู่เนาะ
ตึกไหม
ใส่ตรงนี้ไปด้วย
ไม่เลยเหรอ
โอ้ยอะไรวะ
ไม่ได้อีกแล้วพลาดอีกแล้วคืออุปสรรคตอนนี้คือมันมีมันมีป่าหญ้า พอเวลาปลากินแล้วมันก็ลากลงไปป่าหญ้าเกาะเกาะป่าหญ้า มันก็เลย ทำให้มันหลุดเนาะเรามาลุ้นกันนะ คุณผู้ชมนะก็พลาดหลายหมายหลายจุดแล้วเนาะ
หลุดเหมือนกันตรงนี้
หลุดอีกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวล้อเล่นกับระบบปลานาโกเทคไม่ได้นะเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมนะบ่อที่อ่าเป็นรกๆตรงนี้นะไม่ได้สักตัวนะครับเพราะว่าอ่าปลามันกินเบ็ดเสร็จแล้วที่นี่ปลามันก็มุดเข้าป่าหญ้านะครับมันก็อ่าทำให้ปลาได้หลุดออกไปนะครับ นะวันนี้เรวัตก็ยังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เราก็ได้เยอะแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหมายหนึ่งที่เราใส่ไว้นะเป็นเป็นบ่อใหญ่สระใหญ่นะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศพร้อมกันนะครับ โดนแล้วเอาขึ้นมาทั้งเบ็ดเลย
ทำไมน้องเบบีจัง
เอาเก็บไว้ก่อน <laughs> โดนฝั่งนู้นก็น่าจะโดนเนี่ยได้ยินเสียงแล้วอันนี้อันนี้มันมุดลงป่าหญ้า เอาเซียนนะ เบ็ดงอเลยเนี่ย มุดลง
ถูกกับแป้นแล้วนี่
หลุดอีกแล้ว
ตึกไหม รอลุ้นคุณผู้ชมครับ แต่ส่วนมากที่มันมุดเข้าป่าแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยอยู่เนาะตรงฝั่งนู้นน่ะ ดิ้นหลุดอีกแก อืม นะไม่เป็นไร
เนี่ยตัวนั้นเขียดเขียดเขียดอยู่ติ
เขียดอยู่อยู่หมุนติ้วๆเลย นี่เรวัตก็มากับภรรยาเรวัตนะมาให้กำลังใจกันสองคน เดี๋ยวต้อง ส่องไฟให้เขาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายวิดีโอออกมาไม่ไม่ไม่สวยเดี๋ยวเขาจะบ่น โอเคตอนนี้เราก็มาอ่าตรวจดูบริเวณบ่อใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่บ่อใหญ่นะเราก็ได้เบบีไปตัวหนึ่ง <laughs> นะเบบีก็เดี๋ยวเป็นแต้มแรกเรวัตเอามาด้วยทำไมนี่
อะไร
นั่นน่ะมือน่ะ
อ๋อ
<laughs> อ่านะก็ตรวจตรวจดูกันไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิถีไทยบ้านวิถีอีสานนะครับคุณผู้ชมครับนะ ก็ นะก็มาถ่าย บรรยากาศนะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะถ่ายบรรยากาศนะ ก็ นะครับก็มือนึงก็ถือไฟอีกมือนึงก็ถือกล้องนะครับก็ตามวิถีชนบทนะครับตามวิถีไทยบ้านเราอยากจะนำเสนอภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ นี่นะอ่า ใน เรวัตของเรานะครับหัวหน้ากู้ภัยสมาคมกู้ภัยหนองกีนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ ไม่ได้ <laughs> นะครับรอบนี้ไม่ได้นะ เรากำลังจะเดิน กลับนะครับเพราะว่าทางหนึ่งมันปิดมันไปไม่ได้เลระวังท่อพญานาค อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับผมโกเทคอีกแล้วนะวันนี้ก็เช่นเดิมบรรยากาศเช่นเดิมนะครับก็มายามเบ็ดยามปลานี่เรวัตก็มาแล้วนี่ นะครับเรวัตก็พามาโทรปลุกแต่เช้าเลยนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็มา ยามไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ไม่ได้สักแต้มได้อยู่นะครับแต่มันเป็นเบบีนะครับก็เลย ปล่อยน้องลงสระคืนนะครับคุณผู้ชมครับโอเคมาไปดูกันต่อ อันนี้ดึงลงอีกแล้วเหรอ ก็เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ใช่ตรงนี้เหรอที่ว่ามันดึงลงอีกอะ นี่แหละครับปัญหาคุณผู้ชมครับ ปัญหา ของการใส่เบ็ดนะครับที่มีป่าหญ้านะครับมันก็มีปลาเยอะนะครับมีปลาเยอะแต่ว่า อุปสรรคก็คือปลามันดึงลงไปเกาะเกี่ยวกับหญ้านะครับรากหญ้าข้างล่างนะครับมันทำให้ ปลาก็หลุดออกไปนะครับนะปลาก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวให้เรวัตไปดูสระที่ มันเป็น รกๆนะครับเป็นหญ้าเดี๋ยวเรามาดูขอบบ่อกันดีกว่า ฮะ โดนไหม โอ้ย <laughs> แต้มแรกของวันนี้ครับคุณผู้ชม นี่เรวัตบอกว่าโดนแล้วนะครับแต้มแรกของวันนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ ไหนโอ้โหอุ้ยปลาไหลตัวใหญ่ด้วย สิ่งที่ต้องการเลย โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะโชว์หน่อย โชว์คุณผู้ชมหน่อยโอเค ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย แสดงว่าปลาไหลบ่อนี้มันเยอะนะเลย อืม น้องปลาไหลนะ ตัวใหญ่ด้วยกินเขียดด้วยนะครับนี่ไม่ใช่มันหมูนะ นี่เดี๋ยวเรวัตเขาจะเอามันหมูมาใส่นะครับคุณผู้ชมครับ ฮะ สุดยอดสุดยอด ได้แล้วหนึ่งแต้ม คุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับมาแนะนำกันได้นะครับวิธีการใส่เบ็ดใส่ปลา นะครับทำไมมันหลุดบ่อยเราต้องปรับเปลี่ยนตะขอเบ็ดหรือเปล่า นะครับคุณผู้ชมก็แนะนำมาได้นะครับผมคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะ <laughs> นี่ตรงนี้แหละเมื่อคืนนี้เกือบจะตกน้ำนะ เกือบจะตกน้ำกัน นะ ไปกันต่อคุณผู้ชมเรวัตบอกไม่มีเพื่อน <laughs> เราต้องข้ามมานะครับนี่ข้ามมาตรงสระใหญ่แล้วนะสระบัวมีบัวสระใหญ่นะ แล้วก็ข้ามไป ไปกันต่อ วันนี้จะได้กี่แต้มนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมครับนะ เมื่อกี้ก็ได้ปลาไหลอยู่สระ ในทุ่งนาเรานะครับสระที่รกๆที่มี หญ้าเยอะๆนะครับปลาไหลนะครับปลาไหลก็ทำเมนู อร่อยอร่อยนะครับหากินยากนะครับตามร้านอาหารไม่ค่อยมีนะครับคุณผู้ชมครับ ไป เดินออกกำลังกายกันบ้างนะครับนะ ไปกันต่อนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ มายามเบ็ด นะครับที่ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ก็มากับ เฮียเรวัตนะ เฮียเรวัตหลุดอีกแล้วเหรอ เฮียเรวัตของเรานะครับก็ เป็นหัวหน้ากู้ภัยอยู่ที่สมาคมกู้ภัยหนองกี่ นะครับมีเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็โทรหนึ่งหกหกเก้า นะครับตามเขตพื้นที่นั้นๆเดี๋ยวก็จะมีทีมกู้ชีพกู้ภัยออกไปรับ นะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งหกหกเก้านะ โอ้ อันนี้เขียดยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ วันนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มหนึ่งตัวนะครับเป็นปลาไหลก็ยังดีนะครับเราเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ไปเดินดูรอบบ่อนะครับก็ไม่ได้สักตัวนะครับอาจจะเป็นเพราะเบ็ด ตะขอเบ็ดมัน ตะขอเล็กก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่าปลามันไม่กิน นะก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับวิถีชาวอีสานของเรานะครับก็ค่อยปรับเปลี่ยนเอานะครับวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งตัวนะครับเป็นปลาไหลน้องปลาไหลนะครับขอไม่ขออนุญาตไม่เอาให้ดูนะครับเผื่อมันจะติด ลิขสิทธิ์ติดแบนต่างๆนะครับคุณผู้ชมตัวใหญ่นะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นอ อยู่ในคลิปต้นๆนะครับตามที่คุณผู้ชมได้เห็นที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมอาจจะได้มาทำคลิปเกี่ยวกับการตกปลาการหาปลาใส่เบ็ดอยู่บ่อยๆกับเฮียเลนะครับเลวัตนะครับหัวหน้ากู้ภัยของเรานะครับก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวของเลวัตก็จะมีช่องของเลวัตแล้วนะครับก็จะ ฝากคุณผู้ชมนะครับไปกดไลค์กดแชร์ไปติดตามเฮียเลของเราด้วยนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ